วิเคราะห์ฟุตบอลบิ๊กแมตช์ PremierLeague ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม กับผมพีระพงษ์เฉินนะครับ ศึกฟุตบอลวันนี้ครับหยิบยกมาหนึ่งคู่เป็นบอลหนึ่งทุ่มครึ่งระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีบอลคู่นี้ครับสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยทั้งเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับไม่ค่อยสู้ดีทั้งคู่เลยนะครับลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่เก้าส่วนเชลซีอยู่อันดับที่สิบ ส่วนฟอร์มของทั้งสองทีมในการพบเจอกันครับต้องย้อนมาดู head to head ห้าเกมหลังสุดกันก่อนนะครับ บอลคู่นี้สี่เกมล่าสุดกินกันไม่ค่อยลงนะครับเสมอทั้งสี่เกมรวดนะครับ ก็ผลัดกันเล่นในบ้านของเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลคนละหนึ่งเกมนะครับเจอที่สามกลางสองเกมก็คือคาราบาวครับแล้วก็ เอฟ เอ ครับนะครับสองเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยสกอร์ออกเป็นศูนย์ศูนย์นะครับไม่มีสกอร์แม้แต่ประตูเดียวนะครับ แต่ถ้าดูภาพรวมจริงๆเนี่ยเชลซีเหลือบดีกว่านิดนึงนะครับเพราะว่ามีเกมที่เจอเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคมนะครับเชลซีบุกไปชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนฟอร์มของลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปนะครับห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมเกมที่แพ้แพ้เบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง แพ้ไบรตันสามประตูต่อศูนย์นะครับเกมที่เจอไบรตันต้องบอกว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับส่วนเกมที่เจอกับวูฟครับเกมล่าสุดไม่มีนูนเยสนะครับวันนี้ต้องรอเช็คนูนเยสก่อนว่า ความพร้อมมันจะมีมากน้อยขนาดไหนนะครับมีพร้อมที่จะลงตัวจริงหรือเปล่านะครับก็เอาใจช่วยแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าความมั่นใจถือว่ากลับมาแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะชนะวูฟได้ไม่เยอะนะผมแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันก็เพิ่มความมั่นใจได้นะครับ ฟอร์มในบ้านของลิเวอร์พูลบ้างนะครับเป็นยังไงฟอร์มในบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยชนะสามเกมเสมอสองเกมนะครับ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า ห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่เกมที่เจอกับนาโปในนาโปลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะพวกเขาก็ไม่แพ้กันเลยนะครับชนะสามเสมอสอง ก็มีเสมอวูฟด้วยนะผมในเกมแรกของ เอฟ เอ คัพนะครับจริงๆเกมนี้เนี่ย แทบจะแพ้เลยก็ได้นะแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยตัดเป็นลูกล้ำหน้าไปนะครับก็น่าเสียดายนะผมสำหรับ วูฟนะครับทำให้เกมที่สองเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ คาบ้านด้วยนะครับ อ่ะมาดูผู้มาเยือนอย่างเชลซีกันบ้างล่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้โหลิเวอร์พูลนะครับเกมต่อไปได้แก้มือแล้วนะผมว่าต้องเจอไบรตันในวันที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นบอล เอฟ เอ คัพด้วยนะครับ ก็เอานะครับถ้าเกิดเกมวันนี้ลิเวอร์พูลชนะได้ผมความมั่นใจแล้วโมเมนตัมผมมองว่าน่าจะกลับมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องรอลุ้นว่าเกมวันนี้เนี่ยไบรตันจะชนะทางด้าน เลสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่านะครับ เชลซีนะครับอันนี้ก็หนักพอสมควรนะผมลูกทีมของพอตเตอร์นะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาลูกทีมของพอตเตอร์เก็บได้แค่ สี่คะแนนเท่านั้นผมก็คือเกมที่เจอกับพาเลซชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเกมที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้มีได้ทั้งหมดแค่สี่คะแนนเท่านั้นนะครับ มีแพ้ฟูลแลมด้วยนะครับ สองหนึ่ง นะครับเจอกับแมนซิตี้แพ้ซิตี้มาหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่จริงๆเจอซิตี้สามเกมเลยนะผมสำหรับทางด้าน เชลซีนะครับทั้งคาราบาวครับทั้งลีกแล้วก็ เอฟ เอ คัพนะครับ เอฟ เอ คัพก็โดนซิตี้กดไป สี่ศูนย์ ก็ตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าความมั่นใจของทั้งสองทีมเริ่มกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเชลซีก็ชนะมาใช่ไหมล่ะ หนึ่งศูนย์ แล้วทางด้านลิเวอร์พูลก็ชนะมาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นกำลังใจนะครับผมน่าจะกลับมาแล้วนะครับ ฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนของเชลซีนะครับอันนี้หนักเลยครับห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แม้แต่เกมเดียวนะครับ แพ้แอสตันวิลล่าในกระชับมิตรครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่งแมนซิตี้ สี่ศูนย์ แพ้ฟูลแลม สองหนึ่ง นะครับแพ้นิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วย นะครับก็สภาพความพร้อมสภาพจิตใจของเชลซีผมไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอะไรกันนะผมแต่ก็เข้าใจได้นะผมว่าตอนนี้เชลซีเนี่ยเจ็บเป็นประมาณเกือบ สิบกว่าคนผมก็คือจัดตั้งทีมได้ทีมหนึ่งเลยนะผมสำหรับทางด้านเชลซีนะเจ็บเยอะมากๆนะครับ เจ็บโคตรเยอะเลยครับ อันดับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับ เดี๋ยวย้อนมาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมสักนิดหนึ่งนะครับอันดับที่เก้าแล้วกันอันดับที่สิบนะครับ ลิเวอร์พูลครับแข่งเก้าชนะ ขออภัยผมลิเวอร์พูลอันดับที่เก้าแข่งสิบแปดชนะแปดเสมอสี่แพ้หกครับเกมรุกยิงหมดสามสิบสี่ประตูส่วนเกมรับเสียหมดยี่สิบห้าครับจะเสียมากกว่าเชลซีอยู่สี่ลูกมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนเท่ากันนะครับ ส่วนเชลซีอันดับที่สิบแข่งสิบเก้าแข่งมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งเกมนะครับชนะแปดเสมอสี่แพ้เจ็ดแพ้มากกว่าหนึ่งเกมนะ เกมรุกยิงหมดยี่สิบสองประตูนะครับส่วนเกมรับเสียหมดยี่สิบเอ็ดประตูก็มีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนนำทางด้านแอสตันวิลล่าทีมอันดับที่สิบเอ็ดอยู่สามคะแนนเท่านั้นนะครับ สามคะแนนวันนี้ของทั้งสองทีมสำคัญมาก ถ้าเกิดเก็บสามคะแนนได้จะมีสามสิบเอ็ดคะแนนตามหลังฟูลแลมนะครับอันดับที่หกจะขึ้นแซงทางด้านไบรตันแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับ แต่ก็ต้องลุ้นให้ไบรตันไม่แพ้นะครับเอ้ยไม่ชนะนะครับผมถ้าเกิดไบรตันชนะไบรตันก็จะหนีไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น ลิเวอร์พูลกับเชลซีเนี่ย ยังมีโอกาสให้แก้ตัวอีกเยอะนะผมว่าเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยยังมีแข่งอีกตั้งหลายนัดนะครับเกือบสิบนัด ก็ถ้าเกิดหลังจากนี้พวกเขารักษา สกอร์ได้ผมรักษาอันดับตารางคะแนนได้นะครับสามารถเก็บสามคะแนนได้เรื่อยๆเนี่ยผมมองว่า โอกาสที่จะลุ้น สี่นะครับอันดับ top four เนี่ยก็น่าจะไม่ยากนะครับแต่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลแมนซิตี้แมนยูนิวคาสเซิลโอ้โห น่ากลัวมากนะผม แทบจะ ตัดแบบกำลังใจทีมอื่นไปเลยนะครับแต่อาร์เซนอลนะครับเกมต่อไปเจอกับแมนยูนะครับก็ต้องรอลุ้นว่าคู่นี้เนี่ย ใครจะคว้าสามคะแนนไปนะเพราะว่าอาร์เซนอลเองครับก็ ฟอร์มแบบดีต่อเนื่องนะครับแต่ก็ต้องเก็บสามคะแนนให้ได้ผมเพราะว่าพวกพวกเขาอยากทิ้งทางด้านแมนซิตี้นะครับเพราะตอนนี้ซิตี้จ่อมาแค่ห้าคะแนนแล้วนะครับ อ่ะ ไม่อยากนอกเรื่องนะครับผมมาดูอันดับสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมกันสักนิดหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดตัวจริงผมกดผิดผมขอไปด้วย อ่าสิบเอ็ดตัวจริงมาประมาณนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะมาแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะครับก็ตอนนี้เนี่ยผู้สกอร์ก็ให้ทางด้านกักโปนูนเยสแล้วก็ซาร่าผมยืนเป็น สามประสานแนวรุกนะครับส่วนด้านกลางจะมีเฮนเดอร์สันนะครับฟาบินโญแล้วก็เตโก้ อ่าแบ็กซ้ายขวาเป็นโรเบร์ตสันยืนคู่กับ เทนอาโนนะครับแล้วก็กองหลังจะเป็นทางด้าน โคนาเต้ยืนคู่กับมาติฟนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นอลิสันคนเดิมนะครับ ส่วนเชลซีนะครับมาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าเป็นทางด้านไคฮาแวร์ตนะครับแล้วก็จะมีเมสันเมาส์ฮากิมซีเยก ส่วนฝั่งซ้ายนะครับวันนี้ใช้บูดิกนะผมนักเตะค่าตัวร้อยล้านนะครับ ส่วนกลางรับก็จะมีจอร์จินโญ่ยืนคู่กับ โควาซิชนะครับ เกมรับผมจะมีซิวานะครับ ก็เป็นตัวหลักๆค่อนข้างเยอะผมผู้รักษาประตูยังเป็นเกป้าเหมือนเดิมนะครับ ประสิทธิภาพของคู่นี้พอมันเป็นบอลบิ๊กแมตช์เราดูยากนะครับเพราะว่า คือบอลบิ๊กแมตช์อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วในเรื่องของ over under เดี๋ยวผมขอเช็คสักนิดนึงนะครับผมว่ามีพอให้เล่นได้หรือเปล่านะครับ over under เปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับก็คือสองลูกครึ่งควบสามนั่นเองนะครับ เพื่อนๆมองว่ายังไงครับบอลคู่นี้พอจะออกสูงได้ไหมครับ ผมผมไม่อยากมองว่าเป็นออกสูงนะผมให้ไม่เกินสองลูกอะบอลคู่นี้จริงๆผมว่ามันยิงได้ไม่น่าไม่น่าจะยิงกันถึงสามลูก แต่ถ้าถามว่า ใครจะมีโอกาสชนะผมยังมองไปที่ ลิเวอร์พูลนะคือลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเนี่ยมันดีมากนะครับแล้วก็ โอกาสจะแพ้ค่อนข้างน้อยนะครับ เลยมองว่าถ้าเกิดเอาสามคะแนนเนี่ยผมให้ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ก็จะสามคะแนนได้นะครับแต่พอตเตอร์เองครับ เกมนี้ก็แพ้ไม่ได้ผมเพราะถ้าเกิดแพ้เก้าอี้ร้อนแน่ๆนะครับ เออนะครับก็คิดหนักนะครับ แต่ถ้าวัดจากฟอร์มนะครับวัดจาก ผู้เล่นเนี่ย คือเกมรุกผมมองว่าเกมรุกของไอ้ลิเวอร์พูลเนี่ยมันดูน่ากลัวกว่านะผมไม่ว่าจะเป็นกักโปซาร่านะครับแล้วก็นูนเยสนะครับนูนเยสเนี่ยถ้าได้บอลทีความเร็วคือพี่แกเนี่ย หยุดยากผมเร็วมากนะครับ ก็ขอฟันธงให้ ทางด้านลิเวอร์พูลชนะไปเลยครับอาจจะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหรือไม่ก็สองประตูต่อศูนย์ไปเลยครับเชื่อว่าวันนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ ส่วน over under ครับบอลคู่นี้ผมมองว่าเป็นสกอร์ต่ำนะครับผมไม่เชื่อว่าจะเป็นสกอร์สูงนะเพราะสกอร์สูงนี่น่าจะออกไปที่สเปอร์กับซิตี้ไปแล้วนะครับสำหรับบอลบิ๊กแมตช์ประมาณนี้ครับก็ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะผมแล้วก็ฝากกันด้วยในเรื่องของ กิจกรรมโปรโมชั่นนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมีแบบนี้ให้นะผมก็สำหรับสายกีฬานะผมใครที่ไม่อยากพลาดผม add ไอ ดีไลน์ผมมาเลยครับมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผมก็จะให้คำปรึกษานะครับประมาณนี้ รับคืนสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีโปรโมชั่น ดีๆอีกเยอะแยะมากมายเลยครับใครที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยผมหรือจะเป็นลิงก์ ไอ ดี ไลน์ของผมที่ทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์คลิกเข้ามาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะผมก็พูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ผมสวัสดีครับ